อ้าวมันนี่พี่น้องมื้อนี้
ไป
อบปลาหมึกสิเมียบ้านแล้วมันแต่งของเมียบ้าน ตาเฮ็ดตะไคร้นี่จะไปฝากแม่นุ่ยกับ
ถือมาไหมถือมาไหมถือมา
สิไปฝากแม่นุ่ย
ถือมาไหม
ไปกัน
กับไผก่อฝากแม่นุ่ยกับ
หลายคนไม่โยม
ผู้ใดก่อกับยายภาพ สิเมียบ้านแล้วพุ่นผู้เรื่องคนกินอิ่มแล้ว มึงยายอันหยังเกาะ โยโกะ ไล่สดอยู่แล้วก็ อบปลาหมึกนี่แล้วสิได้กลับบ้านครับพี่น้องป๊าด อุ้ย ได้หยังเมียแน่กว่าบัดนี้ ต้มข้าวต้มแม่ยายจวนอย่า ข้าวต้มยายจวน นะครับเนาะ อ้าว ผู้ใดน้อบัดนี้โอ้คุณนายแก่
มุมไม่มาตั้งไหน
เอามาฝาก
ป๊าดได้บักม่วงมาฝากพี่น้องเมืองหน่วย
มา เห็นตะโดดได้มุมไม่อยู่หัน
แม
เอามาฝากเอาเมียกิน
่มึงหน่วยบักม่วงเนี่ย
นี่อย่างอ่ะ
ตำพวงมาฝากหรือ
ปื๊ดนี่จะไปให้บอส
ปูมาหลับ
อันนี้เราม่วงของแท้มันสีม่วง
เนาะ เพิ่นว่าอันหาหยังไปตอนบอสแน่บัดทีนี่
ว่าจะบอกหอยคั้นแบบไปแต่มาตะเวน
สมบ่ โอ้ยเพิ่นขี้คร้านเกา
เอาของฝากเนาะ
กินกับแจ่วพ่อแซ่บดีแล้ว
ติ
ฝากจะว่าจำด้วยเหรอ
พ่อเลยสม
ป๊าดนี่สิเอาไปให้เพิ่นสองหน่วยนี่ล่ะ
เอาหน่วยอื่นเดี๋ยว
หน่วยนั้นก็เฮากินตัว
เนี่ยปวง
ป๊า
มะม่วงกับพ้นอีหยังไงก็กัน
ดพี่น้อง คนกับบักม่วงนี่แหล้ว ป๊าดมึงนี่
ให้มาด้วยหนึ่งนี่เต็มจานเลย
ป๊าดมึงนี่
แต่ว่ากระตาบ่ให้ได้จ้ะ
เมื่อซ้ำกันได้เนี่ย
แม่ยังก่อ
กระตาบ่ให้
เอาคือบ่ให้โลดป๊าดเป็นเด็ดมาสดๆได้เด้อนี่เด้อพี่น้องนี่ยางกับบ่ทันได้ออกอยู่นี่เห็นบ่
ให้แต่บักม่วง
แม่มเฮาจังไดบัดนี้ใส่ลังเก่ามันบ่
อยากได้ก็ถือเอา
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆบัดนี้เอาเห็ดเด้อไปแกงเด้อนั่นไปซุปเด้อนั่นเห็ด
อยากได้ก็ถือเอา เฮ้ยกะสิว่า
นี่ นี่เสียจับเอาว่าเอาตามาจับ
อ๋อ
มีไปตะบอกม่วง เอานี่ไปเอาไปให้ยารถเกียงเอาจำเอากระตามาใส่
เฮ้ย มันสิใส่ตาเมียเก่า
ตาพี่น้อง
ป้าทำตาสวดสิยาย
ครับว่า
เอาดอกจังไดล่ะเฮานี่ มันจะสิแซ่บ
บ่ต้องออนไลน์เด้อ
เอาไปซุปสู้กันกิน
ซุปเดียวกับพ่อหลายยายเฒ่าซุป
หลาย
หาไม่ยายซุป
ต้องเอาไปล้างกินจี้ตอนนี้เด้นี่มื้ออื่นกินบ่ได้เด้นี่เธอ
เอาบ่ พอแล้ว
อ่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้เฒ่าสองคนนี่ก็สิแกงจะสิซุป ป๊าดบักม่วงอ่อนซ้อนบักม่วง เอา อันนี้เสียไปบ้านแพงดอกทางนี้ มื้ออื่นผมจังสิได้แกงจังสิได้ซุป
เก่งจังไดเนาะเฮ็ดตะไคร้เนาะยาย
จังสิได้ซุป
ไก่ที่ซุปนั่นตัวเนาะ
อันต้มแล้วก็มีเด้ อันต้มแล้วก็จะเอาไปแกง
ไปกินเห็ดขมมาเนาะ
แม่นอยู่เห็ดโขมกับตำบักหุ่งเนาะ
เห็ดขมแม่ยายก็จะไปเก็บเนาะ
เอามันอยากได้แล้ว
เอามา เอามาก่อยหรือเอามาลาบเป็นแหมดิเขา
ก้อยก้อยก้อย
เนาะยังแซ่บเนาะ
แม่น
คุณแก่
คือว่าไปเก็บ
มึงผู้เฒ่าแล้วบัดนี้เด้อ
หันหน้าไปรู้เขาว่าเบิ่งผู้สาว
ให้บ่
บ่แม่
ให้สองคนนี่เป็นผู้เมืองผู้เฒ่าเฮียนนี้สนอกเป็น
น บ่แม่นพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ติเบิ่ง
เดี๋ยวพุ่นล่ะซ่าซ่าเพิ่นสิมาใหม่บัดนี้เข้าหมดสองถุง
อีหยังอีหยังซ่าซ่า
โควิด
ชานมเย็น น้ำแข็งละลายกันสิได้มาก
หมดเข้าสองถุงนั้นยังสิมาใหม่
โอ้ยเนาะ
มาเอาเข้าไปกินได้อล่ะนี่ ไม่เข้า
ไอ้ข้าวสารเหรอเด้อพ่อใหญ่บ่ต้องให้เขาอันเอ้ยให้เขาเปียก
เนี่ยสิไปสีใส่ก็บ่ยากไปหาสีอีกติ โอ้แม่นหยังบัดนี้ซอยกินอยู่นี่ติ
เอาก็ ห่อแล้วว่าเป็นเตียนหมูเหลียดินเหลียเขียง เว้ย
เพิ่นอยากให้เพิ่นกินโลด
โอ้ยเนาะ
แต่สร้างหาย
สิเดินทางกลับ
อันนี้ไม่ยังก่อนนี่อันนี้แม่งก่อนนี่
ฮะ
อันนี้ยังก่อนนี่
คุณแก
คุณแก้ทำงานอะไร
นี่ล่ะกรมทางหลวงบ่เด้อนี่
กรมทางหลวง
เออ
ไม่ใช่อสมฉันกินได้ที่มันหล่น
นี่โอ้ขอบคุณหลายๆสำหรับบอกม่วงค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าค่ะขอบคุณค่ะมึงผู้เฒ่านำในเด้อฝากมึง
ไปกัน ผู้เฒ่าเบิงหรือเบิงผู้เฒ่า
โอ้ยดอกบอกส้มผูเป็นอย่างแล้ว มาคำเฮ็ดงานเลิกมาคำพี่น้องสวนบอกม่วงเพิ่นก็อยู่หลังบ้าน ว่าสิไปจอบลักเอาอยู่
ว่าเป็นหยังดอกได้ยินข่าวว่าสิเป็นลักก็เลยย่าน
<laughs>
ถึงลักก็เลยเอามาให้ก่อน
เออยันถึงลักแล้วมาให้ก่อน
โอ้ท่านนั่นวะ
นี่
ก็ยังบอกกันว่าสิเป็นลักของม่วงพะนะเลยเอามาส่ง
เอออย่าลักข่อยถอดตีเอามาข่อยเอามาให้แล้วตี ขอบคุณมากๆจ้า ป๊าด หน่วยบอกม่วง พี่น้องมึงหน่วยบอกม่วงข่อยเนี่ย มึงฝ่ามือข่อยก็บอกม่วงโลด กลัว ป๊าด มึงอันนี้มึงใส่กันมึงใส่กันโลดนี่ มึงใส่กันโลดกันนี่ ใส่ละคนนอนแล้วตี สิเมียได้บัด
เอาเมียได้อยุติเดิน
ไป
ได้
พ่อว่าอะไรไหม
ฮะ
เมาว่าอะไร
บ่
แม่นบ่ โทรมาบอกเด้อคันเมียฮอด
คุณพ่อ คุณพ่อหนูอยากกลับบ้านหนูไม่อยากกลับ
เออ ยังโทรหาพ่อติ
ไม่อยากครับ
หนูจะกลับ
เขาทุ่ม
จะกลับ
น้องนิ้วอยากกลับบ่นี่
ก็ไม่ได้ถุงมือ
ฮะ
เอาพูดแล้วได้ถุงมือยางคุณหมอ สิคุยกับอีพ่อ
เอาคุยคุยคุย
สิคุยกัน
ไปหาผมก่อน
ข้าวสองถุง ข้าวต้มกับต้มเห็ด
ข้างนี้มันขาดเด้อเจ้าว่างลงทางล่างนี่เอาหงายขึ้นหมดอย่าง
บ่เห็นหยังอ่ะ
ถ่ายคลิป
ออกใช้มืออยู่กับว่าไทย
เอามือบังไว้ แต่สิเอามือบังไว้
เอ้าบ่ทันได้มีแนวมัดอยู่ติ ป้าคือได้ใส่เสื้อพระเอกวัดที่ว่าโดนแท้ เพราะยังกูใส่เสื้อพระเอกวัดที่ว่าโดนเดี๋ยวสิเอาเสื้อ ปุ๊กลุกมาให้ใส่
บ่ใช่อีปูหามใส่เสือปุ๊กลุกมันบ่งาม
ผู้ใดสิกลับนำอาปุก
น้องเอ้ย
กลับบ่
จะไปเอาอาปูไปชิม
เหงา
เดี๋ยวจื้อ
บ่คิดฮอดกันติเฮาคิดฮอดบ่
บ่
เว้ยบ่ให้เงินกินไอติมเด้อ
เอา
บ่มี ฟังอิหยังเกาะ อิหยังเกาะ อิหยังเฮ็ดหยังล่ะหั่น
ฟังมันเบาแต่จากหัวแต่อยากไว้
ถามอีพ่อกินบักทุเรียนอิ่มไหมถามพ่อดู
อาปูคือไม่สลิ
นะ
กระสอบไม่เบานี่
น้อง
ไอ้บ่ได้
บ่เป็นจังละ
บ๊ายบาย
กำลัง
มันก็ใช่จังไปแนวอื่นแนวอื่นไปหมดแล้วเนาะท้องมันค่ะ
เก็บโทรศัพท์อาปูเลย
ข้าวต้มบ่ได้เด้อข้าวต้ม
เอาแล้วนั่นเดี๋ยวถุงหนึ่ง
เอาหน่อยก็ได้
พ่อกินน้ำทาง
เป็นหงานน่ะ
ใครบอกว่าน้องนิวสวย
กำลังตาบถุงขาด
นี่หนิง
ป๊าดสีจักถุงนั่นจะได้สอบยัง
สอบนี่ก็สองถุงสอบนั่นก็สองถุงสี่ถุงอะไรอย่างนี้
ปื๊
ปะเกียวก็ประจำ
ดบอกให้สอบอันสีอย่างละสอบ ท่านได้มีให้เด้อเงินเพราะว่าเดี๋ยวห้องไว้หาเที่ยย้านนั่นน้ำมันรถเพิ่นหมด
เข็มเจ้าบ่มีอีกแล้ว
บ่ยานหยังหรอกยานแตะเมานี่ล่ะ
มาแล้วพอได้ขายคิดฮอด <laughs> คิดฮอดบักคัก
ยานแตะเมานี่ล่ะบ่ยานหยัง
เอาหงายขึ้นจังซี่
เออ
นี่ใส่ถุงไว้จังซี่ใส่ในถังใส่อยู่เลย
ก็สิไปออกเอาไปใส่ถังอยู่พุ่นแล้ว
ยันลายอยู่พุ่นมันมีถังใส่อยู่นะ
หมดแดง
บายบายหลายเขามาแล้ว
บ่ได้โจมเฮ็ดหมดแดง ฮอด
เสียงผู้ใดหัว อ้าบ่เป็นตาเย็นแท้เรือนหลังนั้นแหมมึงเนี่ย เออเฮ็ดจั่งซั้นก็ดีเดะนั่นน่ะ
ว่าสิอยากมาบ่อยากเมีย อีใหญ่อยากเมียอยู่แต่ว่าอีน้อยบ่อยากเมีย
ว่ามันสิมาหามื้อใด
เดี๋ยวนี้แล้ว
มาหับเฮ็ดหยัง มาหับทำไม
เขาคิดถึงไหม
<laughs>
ให้น้องคุยนำ
ป้าเมีย เสร็จละ
ว่าแล้วบ่นอนง่ายเด้อเนี่ย
ลูกได้ไป
ยัง
เอาคนอยู่ไส ไป
ไปไปเนี่ย
เอา อันนี้สุกแล้วล่ะ เอาใส่ถุงหิ้วรถเดี๋ยวข่อยโจมมัน
อิ่มมาแล้วเขาคือว่าเอาเขาเดี๋ยวมาหาอยากกินอยู่คนอันหนึ่งแล้ว
มีข้าวหุงอยู่หุงเอา
เขาหนึ่งหรือว่าโจ๊กเอาพวง
หนึ่งหลายอยู่บ่
นั่นแล้วไม่กว้าง
ก้องเขาก็บ่มีอยู่เด้อยู่หั่น
มันมีก็เอาที่ล่ะ
อันนี้
เสียตัวนี้เศร้าใส่แล้วติเดินเฮ็ดเสียอีหยังเดิน
ใจเจ้าใจแล้วแม่ก็เซ็ตน้ำตู้เย็นแม่น้ำตู้เย็นมันย่อยไหม
มันม่วงก็เอา
เนี่ยเอาอันซื้อผ้าขาวห้อง
มันบ่ห้องใช่หรอ
บ่ผ้าขาวห้องมันนั่น มันนะ
เดี๋ยวถงนะนี่ว่าถง
ดำ
โอ้สวยนี่
ถุงขาว
เฮ็ดเจ้าร่างมื้อนี้วัน
ป้าทำไมหมดเลยอ่ะ
ไว้หมดแล้วเนาะเอาแล้วเด้อันเนาะจะไปบ้านแพง
ล้าง
ด่างอย่างนั้น
เฮ็ดก็บ่ให้เอ็นนุ่นคือว่าสิซุปอยู่ซั่น
เนี่ย ล้างล้างล้างไปสิ เอาเจ้ามัน
บ่มีหยังก็บอกแล้วก็สิซื้อส่งมาอีก
เราไปใจว่าล่ะเรียกว่า
เอา ของส่งมาให้ใส่บ่ทันได้หมดอยู่เพีย
บ่ก็บ่ไปไหน
บ่เป็นกระหอดบ้านบ่เถาก็เอา
ฮอดให้
เอาบ่นี่ปลาสม
ว่ามันเอามาให้กินซื่อๆนะ
เอา
เอา
เอาโลดทุกคนมันบ่คือที่จักหน่อยเขาเอามาขายอีก
เออ
ไปขั้นเราสองมือสามมือพอที่เสีย
บอกหลายใจจะบอกข่อย ศูนย์
เขาวานแหน้ำหนองกัน
เมียนเด้อเด้อ
ฮะ
เมียนเราเด้
เออ
แบ่งเหลือขวดเดียว
เขาวานแหวานแล้วพักนี่เดียว
นั่นแล้วส่วนมาหลายเที่ยแล้วก็ได้แต่ลุงสอบตัวนู้นแล้วก็บ่มาเที่ย
เป็นเอาแตงเฮ็ดน่ะมันสิหูที่เฮ็ด
สะดุ้งเป็นอาคิดอยู่มันเป็นหนองสาเขาขุดจังสี่ไหม
เฮ็ดลวก
เมื่อกัน
คัน คันยัน
คุณนายเอาบกม่วงมา
มันเตียงกันก็เอาไปฮอดกันแย่งกันออกนี่ใบบัวบ่เอาสิใบบัว
คุณนายแก่ มันโบกได้อยู่ติเดี๋ยวนี้
เมื่อใดใบบ่ได้ก็ทิ่มมันไป
เออจกเข้าใส่กล่องใหม่ให้ในเปียงเฮาจะได้บายไปนำทาง
ไม่ยังมาให้จกเอาเขาเลย
โอ้ยก็ต้องมีปวดเสียแต่เนาะ
อันนี้บ่ได้ ยายว่านอนตะกอนยายว่าไป
นอนได้อยู่โอ้ยนอนได้อยู่ไปได้อยู่
เออถึงทำเหนียนบ่เมาหรอก
อืม
แต่เสียอยู่เขาโจมถึงบ่ไปก่อน
เอามา
แต่เนี่ยเขาไม่พูดนี่
นั่นปันไดกันว่าเมา พ่ออยู่บ่
ห่อข้าวให้ลูกกินนำทาง <laughs> ย้านหิว
แม่แม่นบัวสีแล้วยังว่ามันแซ่บอยู่ปลาสม
เมียเด้อ
อืม
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
จ้า เดินทางดีๆนะล่ะ
ไปฮอดแล้วสิโทรหา
อืม
เดี๋ยวมึงโทรศัพท์เครื่องนั้นคันซ่อมได้ก็สิให้แต่ว่า iPhone ไม่ใช้ดอกใช้ยากอีหลี แต่ผู้ใช้อยู่ซุมื้อก็ยังยากอยู่
เอาปัน หมูกินน้ำบักม่วง
เอาพายกองเขาไปเที่ยวลัง
เดี๋ยวไปให้แอมกินน้ำแม่
เอาไปหมดละอันหน่วยใหญ่ๆนี่สองหน่วยสิไปให้บอส นี่อันนี้มันเป็นหยังนี่ สีมันเองบ่
ม่วงจังสั่น
โอเค มะม่วงมันตัวนั้นพี่เอาไป
กับม่วงแอปเปิ้ล
บ่อันนั้นบ่ปิดแต่นี่ก็หลายหรอก
แอปเปิ้ล
อิหยังล่ะ
มะม่วงมันนี่ นี่บัวมาก
มีแต่บอกม่วง
เอางัวเอาเลยดิ
เออน้องงัว
อืม
น้องงัว
เขาว่าหันแต่ก็ใช้มือไหนที่จะไม่ไหว
เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพ้องปลายสุขุมพอกัน
อืม
เดินทางก่อน
เอาบ่ก่อนไม่โบก
หวัดดีค่ะ